บทที่ ห้าสิบสี่ ไม่มีเลิกสึก ออกพรรษาแล้วและรับกฐินแล้ววันรุ่งขึ้นพระเจริญก็พร้อมที่จะลาสิกขา ท่านนำชุดฆราวาสมาไว้ที่กุฏิตั้งแต่วันที่อุปสมบท กางเกงสีเปลือกมังคุด กับเสื้อฮาวายลายพร้อยที่ซื้อมาจากห้างไนติงเกลพาหุรัตน์ถูกพับไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้า เพื่อรอการใช้ รอยเขี้ยวของเจ้าโทนที่ฝากไว้ตรงขากางเกง ท่านจัดการชุนด้วยฝีมืออันปราณีตจนเกือบจะเป็นเนื้อเดียวกัน หากไม่สังเกตก็จะไม่เห็นรอยชุนซึ่งมีถึงสี่แห่ง ลักษณะนิสัยการทำงานอย่างละเอียดถี่ถ้วนเช่นนี้ท่านได้รับการถ่ายทอดมาจากโยมยาย ทันทีที่ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จพระหนุ่มก็เดินไปยังกุฏิสมภาร ครั้นถึง จึงกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วบอกความประสงค์ หลวงพ่อครับผมมากราบเรียนว่าจะสึกวันนี้ หลวงพ่อกรุณาทำพิธีสึกให้ผมด้วย อะไรกัน เพิ่งรับกฐินไปเมื่อวานวันนี้จะสึกเสียแล้วหรือ หลวงพ่อช่อค้านอยู่ในที ผมคิดจะสึกตั้งแต่วันออกพรรษา แต่หลวงพ่อให้รอรับกฐินก่อน ผมก็ปฏิบัติตาม บัดนี้งานกฐินก็ผ่านพ้นไปแล้วผมจึงขอลาสิกขาครับ พระหนุ่มกราบเรียนตามตรง สำหรับท่าน ชีวิตใต้ร่มกาสาวพัสช่างน่าเบื่อหน่ายและก็สุดแสนจะอึดอัดระอา จึงมิปรารถนาที่จะพักพิงต่อไปอีกแม้แต่ราตรีเดียว ผ้าเหลืองมันร้อนถึงขนาดนั้นเชียวหรือ สมภารตำหนิไกลๆมันก็ไม่เชิงหรอกครับ เพียงแต่ว่าผมไม่อยากเป็นพระ ที่ต้องมาบวชก็เพราะขัดโยมแม่ไม่ได้ ท่านเผยความในใจที่อัดอั้นมาช้านาน ถ้าเช่นนั้นก็ตามใจ จะสึกหาลาเพศฉันก็ไม่ว่า ในเมื่อเธอไม่มีศรัทธา ขืนอยู่ต่อไปก็ไร้ประโยชน์ สึกออกไปทำมาหากินก็ดีแล้ว คนที่เขามีบุญจริงๆเท่านั้นน่ะ จึงจะอยู่ในผ้าเหลืองได้ คำพูดของสมภารทำให้พระหนุ่มหน้าสลดลง กระนั้นก็ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนใจอยู่ครองผ้ากาสาวพัสต่อไปอีก หลวงพ่อช่อเห็นว่าไม่อาจชักชวนให้ผู้เป็นศิษย์กลับใจได้จึงพูดขึ้นว่า เอาเถอะ ฉันจะทำน้ำมนต์สึกเตรียมไว้ให้ เธอกลับไปเอาเสื้อผ้ามาก็แล้วกัน รีบๆหน่อยนะ เพราะว่าฉันมีกิจนิมนต์ต้องออกไปฉันเพลที่วัดบางสมศรี พระหนุ่มจึงเดินกลับไปที่กุฏิด้วยหัวใจที่เบิกบาน รู้สึกตื่นเต้นยินดี ที่จะได้พ้นจาก ภิกขุภาวะ กลับไปใช้ชีวิตแบบฆราวาสที่ท่านพึงปรารถนา คิดถึงเรื่องดนตรีไทยที่ท่านแรมร้างมานานกว่าสามเดือน สึกออกไปแล้วจะบรรเลงเสียให้สมอยาก ครั้นเข้าไปในกุฏิความยินดีปรีดา กลับมาลายหายไป มีความง่วงเหงาเศร้าซึมเข้ามาแทนที่ ท่านรู้สึกง่วงนอนกระทันหัน ปิดปากหาวหลายครั้งจนน้ำตาไหล มีอาการสลึมสลืออย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วก็เลยเอนกายลงนอนอยู่ข้างกระเป๋าเสื้อผ้านั่นเอง กำลังเคลิ้มเคลิ้มก็มีเสียงกังวานดังขึ้นที่ข้างหู นะโมยังไม่ได้จะสึกเสียแล้วน่าเสียดาย ท่านค้านในใจว่า ทำไมจะไม่ได้ ไม่เช่นนั้นจะรับกฐินได้หรือ เสียงนั้นก็โต้กลับว่า ได้แต่ปากนะสิ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ก็ท่องได้แต่ปาก แต่ไม่ได้เข้าใจถึงจิตถึงใจ รอให้เข้าถึงจิตถึงใจก่อนค่อยสึกไม่ดีหรือ ยังไม่ทันคิดหาคำตอบ ก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาจากข้างล่างว่า หลวงพี่เร็วๆหน่อย หลวงพ่อช่อให้ผมมาตาม ประเดี๋ยวท่านจะไปฉันเพลไม่ทันเพราะต้องเดินไป ความเกรงใจสมภาร ทำให้ท่านฝืนลืมตาขึ้น หากก็ลุกไม่ไหว ร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกทับไว้ด้วยภูเขาทั้งลูก จึงได้แต่นอนนิ่งอยู่อย่างนั้น ครั้นจะตะโกนตอบลงไปก็อ้าปากไม่ได้เสียแล้ว เป็นอะไรไปแล้วหนอ สามเณรทรงกรดตะโกนเรียกอีกครั้ง เมื่อไม่ได้ยินเสียงตอบก็ถือวิสาสะขึ้นไปข้างบน เห็นพระหนุ่มนอนเหยียดยาวอยู่กลางห้องก็ตกใจ ตรงเข้าไปจับแขนท่านเขย่าแรงๆหลวงพี่เป็นอะไรไปครับ สัมผัสของสามเณรทำให้ความรู้สึกเหมือนภูเขาทับหายไป ท่านยันกายลุกขึ้นนั่ง พูดกับสามเณรด้วยเสียงแหบเครือว่า ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น อยู่ๆหลวงพี่ก็ง่วงเหงาหาวนอนเลยหลับอยู่ตรงนี้เอง หลวงพี่ได้ยินเสียงเรียกของผมหรือเปล่าครับ ได้ยินนะแต่มันลุกไม่ขึ้น ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย มิหนำซ้ำยังมีเสียงประหลาดมากระซิบที่ข้างหู สงสัยหลวงพี่คงจะฉันมากไปแล้วก็ทำให้ธาตุไม่ปกติ สมณเณรทรงกรด พูดตามที่ใจคิด พระเจริญออกกรดโกรธ ที่ผู้อ่อนวัยกว่าไม่เชื่อในสิ่งที่ท่านพูด ที่คิดจะเล่าต่อ เลยไม่กล้า รีบไปหาสมภารเร็วๆเถอะประเดี๋ยวท่านจะไปฉันเพล สมณเณรย้ำถึงเหตุที่ต้องมาตาม ถ้าเช่นนั้นหลวงพี่จะไปเดี๋ยวนี้ ขอบใจเณรมากที่มาบอก พูดจบก็เดินลงกุฏิ สมณเณรวัยสิบแปดจึงถามขึ้นว่า แล้วไม่เอาชุดฆราวาสไปหรือ ทำไมถึงไปมือเปล่าอย่างนั้น หลวงพี่จะยังไม่สึก วันนี้เลิกไม่ดีเสียแล้ว เอาให้พรุ่งนี้ค่อยสึก พระหนุ่มเดินอย่างรีบรุดไปยังกุฏิสมภาร หลวงพ่อช่อทำน้ำมนต์สึกไว้ให้เสร็จสรรพ ครั้นเห็นพระหนุ่มเดินมือเปล่าเข้ามาเช่นนั้นจึงถามอ้าว และชุดฆราวาสล่ะ ผมยังไม่สึกครับ พรุ่งนี้ค่อยสึก ท่านตอบ พระอันดับสี่รูปที่มานั่งรออยู่ต่างก็มองหน้าพระหนุ่มเป็นตาเดียวกัน หลวงพ่อช่อรู้สึกหัวเสีย จึงต่อว่าต่อขาน อะไรกันพูดกลับไปกลับมาเดี๋ยวจะสึกเดี๋ยวไม่สึก ถ้าไม่คนอื่นเขาเสียเวลา ฉันไม่สนใจเธอแล้ว อยากสึกก็ไปสึกเอาเอง ว่าแล้วก็ยกบาตรน้ำมนต์ ตรงหน้าสาดโครมลงไปข้างล่าง คว้าย่ามกับตาลปัตรแล้วก็เดินลงกุฏิไป พระเจริญจึงพูดกับพระอันดับว่า หลวงพี่ที่เคารพ ผมขอประทานโทษที่ทำให้พวกท่านต้องมาเสียเวลาเพราะผม รูปที่พรรษาแก่กว่าเพื่อนจึงปลอบว่า ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเธอยังไม่อยากสึกก็อย่าไปฝืนใจ เอาละพวกเราแยกย้ายกันกลับกุฏิได้แล้ว ประโยคหลังท่านพูดกับพระภิกษุสามรูป ที่มานั่งเรียงตามลำดับพรรษา เพื่อทำพิธีสึกให้พระเจริญ เมื่อพระอันดับทั้งสี่รูป พากันกลับไปยังกุฏิของตนแล้ว พระหนุ่มนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นค่อนข้างนาน ใจว้าวุ่นด้วยไม่รู้จะทำประการใด ครั้นจะกลับไปที่กุฏิก็เกรงจะเกิดอาการประหลาดประหลาดเหมือนเมื่อครู่นี้ ในที่สุดจึงตัดสินใจได้ ภาวะคับขันเช่นนี้ไม่มีใครช่วยท่านได้นอกจากโยมยาย ท่านไปหาโยมยายดีที่สุด ยายกับหลานสาวสารวนอยู่กับการเตรียมอาหารไว้ต้อนรับทิศศึกใหม่ พระหลานชายส่งข่าวว่าจะสึกตอนเช้า แล้วก็จะกลับมากินข้าวกลางวันด้วย ยายเตรียมอาหารที่เขาโปรด มีทั้งแกงส้มต้มยำ น้ำพริก โดยมีนางสาวจำแลงเป็นลูกมือ ครั้นเห็นหลานชายเดินขึ้นเรือนมาในชุดครองผ้ากาสาวะ ก็แปลกใจ ร้องถามขึ้นว่า อ้าวไอ้หนูเอ้ย ท่านทำไมยังไม่สึกอีก ไหนว่าจะลาสิกขาวันนี้ไงล่ะ จำแลง เอ็งรีบไปเอาเสื่อมาปูให้ท่านนั่งเร็วๆเข้า นางสาวจำแลง ล้างมือจากการปอกมะละกอ เดินไปหยิบเสื่อมาปูให้พระน้องชาย พรางนิมนต์ให้นั่ง พระหนุ่มนั่งลงแล้ว ทั้งยายและหลานก็พากันกราบท่านสามครั้ง กราบเสร็จ คนเป็นหลานลุกออกไปหาน้ำดื่มมาถวาย ก็ไหนท่านว่าจะลาสิกขาแต่เช้า ยายถามอีก นางสาวจำแลงประเคนน้ำแล้วก็จึงเลี่ยงออกไป ปอกมะละกอที่ทำค้างไว้ เรื่องมันแปลกมากจะโยมยาย ท่านเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ผู้เป็นยายฟัง คนอายุแปดสิบเจ็ดฟังอย่างสงบ กระทั่งพระหลานชายเล่าจบจึงพูดขึ้นว่า คนโบราณท่านสอนไว้ว่า ฤกษ์สึกเนี่ยสำคัญมาก ถ้าสึกตอนฤกษ์ไม่ดี บางคนก็ตาย บางคนติดคุกติดตาราง หรือไม่ก็กลายเป็นคนบ้าบอคอแตกไปเลย ก็ไหนโยมยายเคยสอนอาตมาว่า สุนัขขัดตัง สุมังคลัง ทำดีเมื่อใด เมื่อนั้นก็ชื่อว่าฤกษ์ดี ไม่ใช่หรือ พระเจริญแย้ง ไม่ใช่โยมสอน พระพุทธเจ้าท่านสอนต่างหาก แต่คนโบราณเขาก็มีเหตุผลของเขา โยมไม่ได้หมายความว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนผิดหรอกนะ เพราะคำสอนของพระพุทธองค์เป็นสัจธรรม ท้าทายต่อการพิสูจน์ทุกเมื่อ ถ้าเช่นนั้นก็แปลว่าคนโบราณสอนผิด พระหลานชายแซงยั่วสามเดือนมาแล้วที่ท่านไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงกับผู้เป็นยาย ก็ไม่เชิง โยมบอกแล้วว่ายังไงล่ะ ว่าคนโบราณเขาก็มีเหตุผลของเขา ซึ่งโยมว่าหากตรองดูให้ดีๆ แล้วก็ไม่ได้ขัดกับพระพุทธเจ้า คนที่สึกออกไปแล้ว เกิดเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิต เพราะเขาทำไม่ดี เมื่อทำไม่ดีจึงได้ชื่อว่าเลิกไม่ดี เช่นบางคนคิดว่าสึกออกไปเนี่ยจะไปปล้นเขา ไปเป็นชู้กับเมียเขา หรือว่าไปกินเหล้าเมายา การคิดอย่างนี้ถือว่าเป็นกรรม เรียกว่ามโนกรรม และกรรมก็คือการกระทำซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจา หรือว่าทางใจ ก็จัดเป็นกรรมทั้งนั้น โยมพูดอย่างเนี้ย ท่านเข้าใจไหม คนวัยเกือบเก้าสิบถามพระหลานชาย ก็พอจะเข้าใจ แต่เสียงประหลาดที่ได้ยินนั้น มาจากไหนละโยมยาย ท่านถามอีก อันนี้โยมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถึงจะไม่รู้ โยมก็อยากจะให้ท่านทำตาม คืออย่าเพิ่งสึก เอาไว้ให้ได้นะโม และพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วค่อยสึก ไม่ใช่ได้แต่ปากเหมือนที่เสียงประหลาดว่า แล้วเรื่องย้ายบ้านไปอยู่ตลาดบางพงพางล่ะโยมยาย พระใหม่ยังห่วงเรื่องทางโลก เรื่องนั้นท่านอย่าห่วงเลย โยมพ่อของท่านจัดการให้เป็นที่เรียบร้อย ลูกเขยเขามีตั้งหลายคน คงจะมาช่วยกันขนย้ายข้าวของได้โดยที่ไม่ต้องรบกวนท่าน นิมนต์ท่านอยู่ครองผ้าเหลืองต่อไป จนกว่าเสียงประหลาดจะอนุญาตให้สึก เชื่อโยมเถอะ เกิดเขาไม่อนุญาตอาตมาไม่ต้องสึกงั้นสิ ไม่ไหวกระมังโยมยาย ท่านรู้สึกหงุดหงิดกับคำแนะนำของโยมยาย ทั้งนี้เพราะไม่ศรัทธาเลื่อมใสในสมณเพศ ถึงอย่างไรความรู้สึกเกลียดพระก็ยังไม่ลบเลือนไปจากจิตใจ ไม่ใช่เพราะพระหรอกหรือ ท่านเกือบจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งเสียที่บางแวก ยายพอจะอ่านความรู้สึกของหลานชายออกจึงพูดขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านก็อยู่ต่อไปอีกสักเจ็ดวันแล้วจึงค่อยสึก และก็โยมก็ขอให้ระวังรักษาเนื้อรักษาตัวหน่อย หากเป็นไปได้ก็เข้ากรรมฐานเสีย ถามจริงๆเถอะตั้งแต่บวชมาเนี่ยท่านเคยเจริญกรรมฐานบ้างหรือยัง คนอายุแปดสิบเจ็ดอยากรู้ กรรมฐานอะไรหรือโยมยาย พระหนุ่มไม่เข้าใจ อ้าว ก็ที่ท่านรับจากพระอุปัชฌาย์ในวันบวชนั่นไง จำไม่ได้แล้วหรือ ที่เจ้าคุณพรหมวัดแจ้งท่านให้กรรมฐาน เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสาน่ะ ท่านเอาไปปฏิบัติบ้างหรือเปล่า ทำไมต้องปฏิบัติละโยมยาย รับแล้วก็แล้วไม่เห็นท่านเจ้าคุณบอกเลยว่าจะต้องปฏิบัติ พระหนุ่มพูดตรงไปตรงมา อย่างนี้นี่เองเล่า ยายรู้สึกอ่อนใจ เมื่อรู้ว่าหนึ่งพรรษาที่หลานบวชนั้น ไม่ได้อะไรเลยแม้แต่นะโมก็ยังไม่ได้ น่าเสียดายผ้าเหลืองนัก พระเจริญเห็นท่าทางผิดหวังของโยมยาย ก็ให้รู้สึกสงสาร จึงพูดปลอบใจว่า ตกลงว่าอาตมาจะเชื่อโยมยาย กลับไปเนี่ยจะเรียนกรรมฐานกับพระอุปัชฌาย์ เมื่อครบเจ็ดวันแล้วจะค่อยสึก อย่างไรท่านก็ไม่ปรารถนาจะดำรงอยู่ในสมณเพศให้นานกว่านี้ ดี โยมขออนุโมทนา ยายยกมือขึ้นประนมเหนือศีรษะแล้วก็บอกพระหลานชายว่า โยมขอตัวไปเตรียมภัตตาหารเพลถวายท่านก่อนนะ ประเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา เห็นโยมพ่อโยมแม่ท่านว่าจะมากินข้าวกลางวันที่นี่ ป่านนี้คงออกเดินทางแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำ ทิดพองกับแม่จวนก็ขึ้นบันไดเรือนมา ตามด้วยทิดสอน ซึ่งขับเกวียนมาส่ง เห็นพระลูกชายนั่งอยู่บนเรือน ทิดพองก็ทักว่า อ้าว ท่านยังไม่สึกอีกหรือ ก็ไหนว่าจะลาสิกขาแต่เช้า คนทั้งสามนั่งลงเรียบร้อยแล้ว จึงกราบพระหนุ่มสามครั้ง พระเจริญจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้โยมบิดา โยมมารดา และทิดสอนฟัง ถ้าเล่าจบทิดพองก็พูดขึ้นว่า แสดงว่าท่านบวชไม่ครบไตรสิกขา ไม่ครบยังไงครับโยมพ่อ พระเจริญไม่เข้าใจ ก็ไม่ครบศีลสมาธิปัญญานะสิท่าน โยมหมายถึงว่าคนที่บวชแล้วไม่ปฏิบัติธรรมไม่เจริญกรรมฐานนั้นเรียกว่า บวชไม่ครบไตรสิกขา คนพวกนี้เมื่อสึกออกมา ถึงไม่ได้ไปก่อกรรมทำชั่ว บ้างก็ขี้เหล้าเมายา บ้างก็ฉ้อราษฎร์บังหลวง บางคนบวชเรียนมานานถึงแปดประโยคเก้าประโยค พอสึกออกมากลับประพฤติชั่วช้ายิ่งกว่าคนไม่เคยบวชเสียอีก เหตุเพราะอะไร พระบวชไม่ครบไตรสิกขานั่นเอง ทิดพองอธิบายยืดยาว พระเจริญรู้สึกร้อนตัว รีบแก้ว่า แต่อาตมาไม่เคยคิด จะทำชั่วช้าสามานอย่างที่โยมพ่อว่า อาตมาจะทำมาหากินในทางสุจริต ยึดอาชีพเล่นดนตรี และก็สอนไปด้วย อาตมาจะเลี้ยงดูโยมยายและโยมพ่อโยมแม่ให้ได้รับความสุขตามอัตภาพ ฟังพระลูกชายพูดแม่จวนปลื้มปิติจนน้ำตาไหล ยกมือประนมแล้วพูดว่า โถพ่อคุณ ช่างพูดดี คิดดีเหลือเกิน มีลูกดีๆอย่างท่านโยมคงตายตาหลับ นางสาวจำแลงยกสำรับมาเทียบ ทิดพองจึงช่วยประเคนพระลูกชาย พระหนุ่มคิดว่าหลังจากท่านฉันเสร็จและคนอื่นๆรับประทานกันแล้ว คงจะต้องปรึกษาหารือกันเรื่องที่จะอพยพโยกย้ายไปอยู่ตลาดปากบาง หากรอให้ท่านสึกมาก่อนก็เกรงจะเนิ่นนานเกินไป พระเจริญกลับถึงวัดเมื่อเวลาบ่ายคล้อย ส่งน้ำแล้วก็เดินไปที่วัดแจ้ง พรหมนคร เพื่อขอเรียนกรรมฐานจากพระอุปัชฌาย์ ว่ายังไงล่ะเธอน่ะ จะสึกเมื่อไร ท่านจำได้ว่าพระหนุ่มประสงค์จะบวชพรรษาเดียว โยมยายบอกให้อยู่ต่ออีกเจ็ดวันแล้วค่อยสึกขอรับ พระเจริญกราบเรียนพระอุปัชฌาย์ งั้นก็ตามใจ จะสึกวันไหนก็ไปบอกหลวงพ่อ หลวงพ่อช่อให้ท่านสึกให้ ขอรับ เงียบกันไปครู่หนึ่ง พระเจริญก็พูดขึ้นว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ กระผมอยากเรียนกรรมฐาน ขอพระเดชพระคุณกรุณาสอนให้กระผมด้วยเถิดขอรับ เจ้าคุณพรหมนักขราจารย์ออกตกใจในคำบอกกล่าวของผู้ที่เป็นศิษย์ ที่ตกใจเพราะไม่คิดว่าจะมีพระรูปใดมาพูดเรื่องนี้กับท่าน จะว่าไปแล้วตัวท่านเองก็เคยเจริญกรรมฐานมาบ้าง แต่ไม่เคยสอน ท่านมุ่งแต่ด้านปริยัติ กระทั่งได้สมณศักดิ์เป็นถึงพระราชาคณะชั้นสามัญ เธอจะเรียนกรรมฐานไปทำไมในเมื่อคิดจะสึก ท่านหาทางออก จะให้ลูกศิษย์ รู้ไม่ได้ว่าท่านสอนไม่เป็น กระผมเพียงแต่อยากให้ครบไตรสิกขาเท่านั้นเองขอรับ โยมพ่อบอกว่า คนที่บวชไม่ครบไตรสิกขาสึกออกไปมักจะก่อกรรมทำชั่ว ถึงจะได้ประโยคแปด ประโยคเก้า ก็ยังไม่เว้น เลวไหลน่ะ คนมันจะชั่วหรือจะดีก็อยู่ที่สันดานมันหรอก อย่าว่าแต่พวกที่จะสึกออกไปเลย ไอ้ที่ห่มผ้าเหลืองอยู่แล้วยังทำชั่วมีถมเถ ฉันเห็นมานักต่อนักแล้ว พระเจริญว่าขืนพูดต่อไป คงทำให้พระอุปัชฌาย์อารมณ์เสีย จึงเอ่ยปากลา คิดว่าวันรุ่งขึ้น จะไปหาครูบาอาจารย์เอาใหม่ เจ้าคุณพรหมท่านอาจจะไม่เคยปฏิบัติกรรมฐานก็ได้ เพราะถ้าปฏิบัติคงไม่หงุดหงิดงุนง่านง่ายดายอย่างนี้